กราบสวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่ 6 ตุลาคม ก่อนอื่นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้น จะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยทุกวันนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่ 6 ตุลาคมเลข 5 ตัวตรงออก 2 4 2 4 2 2 4 2 4 2 เลข 3 ตัวบนออก 2 4 2 2 4 2 เลข 2 ตัวบนออก 4 2 4 2 เลข 2 ตัวล่างออก 80 80 80 ครับ ขอทุกท่านโชคดีนะครับ